สวัสดีค่ะ เด็กๆทุกคนคะ วันนี้นะคะ คุณครูจะมาสอนขั้นตอนอธิบายนะคะ ขั้นตอนการเข้าเรียนใน Google Classroom ของเรานะคะ ก่อนอื่นนะคะลูกๆ หนูต้องเข้ามาที่เบราว์เซอร์เพื่อไปที่หน้า Google ค่ะ และเด็กๆสังเกตนะคะ ด้านมุมขวามือจะมีวงกลมๆอยู่ ตรงนี้ก็จะเป็น Account ที่เราเข้าไว้ก่อนหน้านี้หรือว่าของผู้ปกครองนะคะ แต่ตอนนี้เราต้องเปลี่ยนให้เป็นของโรงเรียนก่อนค่ะ อีเมลของโรงเรียนได้มาจากที่ไหนใช่ไหมคะ อีเมลของโรงเรียนได้มาจากที่คุณครูประจำชั้นได้ให้กับผู้ปกครองไว้ค่ะ เรามาทำการเปลี่ยนกันเลยนะคะ กดที่รูปกลมๆตรงนี้นะคะลูก แล้วก็ไปที่เพิ่มบัญชีอื่นค่ะ เราก็มาที่ใช้บัญชีอื่นนะลูกนะ แล้วเราก็พิมพ์อีเมลเข้าไปเลยค่ะ อีเมลที่ได้จากโรงเรียนนะคะ ที่คุณครูประจำชั้นส่งให้อะลูก ค่อยๆพิมพ์นะคะลูก จะต้องเป็น at mmc นะคะ หรือเมลของเราก็คือเลขบัตรประจำตัวเรานั่นเองค่ะ เลขประจำตัวนักเรียนนะลูกนะ แล้วก็ at mmc dot ac dot th ค่ะลูก และเราก็เมื่อเราพิมพ์อีเมลเสร็จแล้วนะคะ เราก็กดถัดไปค่ะ ถัดไปแล้วเราก็ใส่รหัสผ่านนะคะ รหัสผ่านตรงนี้ถ้าใครเป็นการเข้าครั้งแรกนะลูก ก็ใส่รหัสผ่านตามที่คุณครูประจำชั้นส่งให้เลยค่ะ ค่อยๆพิมพ์นะคะ ถ้าเป็นการเข้าครั้งแรกนะคะ ใส่รหัสที่ครูคุณครูประจำชั้นส่งให้นะคะ แล้วเราก็กดถัดไป เขาจะให้เราเปลี่ยนรหัส เด็กๆเปลี่ยนรหัส โดยที่จดเอาไว้กันด้วยนะคะ แล้วก็บอกผู้ปกครองให้ทราบด้วยว่าเราเปลี่ยนรหัสเป็นอะไรกันนักเรียนลืมนะลูกนะ พอเราเปลี่ยนรหัสเสร็จก็จะมากันที่หน้านี้นะคะลูก หน้านี้สังเกตมุมขวามือจะเป็นสัญลักษณ์กลมๆ แล้วมีตัวอักษรภาษาอังกฤษ ตัวอักษรภาษาอังกฤษตรงนี้นะลูกนะ จะเป็นตัวอักษรภาษาอังกฤษที่เป็นตัวแรกของชื่อของเรานะคะ สังเกตนะคะว่าใช่หรือเปล่า ถ้ายังไม่ใช่หรือเป็นอีเมลยังเป็นอีเมลเดิมอยู่ ให้เรากดที่กลมๆตรงนี้ค่ะ แล้วเลือกอีเมลโรงเรียนนะคะ ให้เราลองดูว่าเป็นชื่อเราหรือเปล่า นามสกุลถูกต้องไหม เลขบัตรประจำตัวเรานะคะ ค่ะ ถ้าถูกต้องเรียบร้อยนะคะ เราก็มาที่เราจะถึงขั้นตอนการเข้า Google Classroom กันแล้วนะคะ เราไปที่จุด เก้า จุดข้างๆตรงนี้ค่ะ จุด เก้า จุดนะลูกนะ กดเข้าไป แล้วหาคำว่า Classroom ลูก อ่า ของคุณครูมีอยู่สองที่กดที่ไหนก็ได้ หรือถ้าเด็กๆคนไหน หาตรงนี้ไม่เจอในจุด เก้า จุดไม่เจอไม่มีอะค่ะคุณครู เรามาเซิร์ชหา ค้นหากันที่ช่องนี้ได้เลยนะคะ พิมพ์คำว่า Classroom ค่ะ และกดเข้าไปเลยค่ะ ทันกันไหมคะ กดที่ตัวแรกตัวนี้เลยค่ะ นี่นะคะ กดเข้าไปค่ะ ไปที่ Classroom ค่ะ คำ พอเรากดจากคำว่าไปที่นะคะ ก็จะมาถึงหน้านี้นะลูกนะ เขาก็จะถามว่าเราจะใช้เมลไหนในการเข้า Google Classroom นะคะ เด็กๆสังเกตอีกทีนะลูกนะ ต้องเป็นชื่อเรา นามสกุลเรา แล้วก็เป็นเมลที่ครูประจำชั้นส่งให้นะคะ แล้วก็กดคำว่าไปต่อค่ะ ระบบจะถามเราว่าคุณเป็นนักเรียนหรือคุณเป็นคุณครู เรากดที่ฉันเป็นนักเรียนนะคะ ค่ะ เข้ามาแล้วเราจะเห็นห้องต่างๆนะคะ ที่คุณครูประจำชั้น คุณครูประจำวิชา เชิญเราเข้าห้องนะคะ เด็กๆจะเห็นว่ามีวิชาต่างๆนะคะ ให้เรากดเข้าร่วมนะคะ เด็กๆต้องกดเข้าร่วมไปในทุกวิชาเลยนะลูกนะ เดี๋ยวเรามาลองเข้าห้องเรียนภาษาจีนกันเลยนะคะ ในส่วนด้านหัวข้อตรงนี้จะเป็นชื่อวิชา จะเป็นห้อง แล้วก็ชื่อครูผู้สอนค่ะ เรามากดเข้าร่วมเลยค่ะ ให้เวลาสักครู่นะคะ เข้ามาแล้วค่ะ เดี๋ยวคุณครูจะอธิบายแต่ละหน้าแต่ละหัวข้อให้นักเรียนฟังนะคะ หน้าแรกนะลูกจะเขาเรียกว่าหน้า Stream หรือว่าหน้าประกาศต่างๆค่ะ ว่าคุณครูได้ลงเนื้อหาอะไรใหม่ๆ ได้ลงงานอะไรใหม่ๆให้เราบ้าง หรือว่าคุณครูจะประกาศ ให้เราได้เตรียมของอุปกรณ์ในการเรียนครั้งต่อไปอะไรบ้างนะคะ เราสามารถดูได้จากหน้านี้ค่ะ และตรงนี้นะคะ นักเรียนเห็นไหมคะ ลิงก์ Meet เนี่ยค่ะ ลิงก์ตรงนี้นะคะ จะเป็นลิงก์สำหรับที่ให้เรากดเข้าไปเพื่อเป็นการเรียนสดกับคุณครูค่ะ ส่วนต่อไปกันเลยนะคะ ในส่วนต่อไปจะเป็นส่วนของงานของชั้นเรียนค่ะ งานของชั้นเรียนตรงนี้นะคะ เด็กๆเข้ามา เด็กๆจะได้เห็นเนื้อหานะคะ แล้วก็งานต่างๆที่คุณครูมอบหมายนะคะ อย่างตอนนี้นะคะ วิชาภาษาจีนในบทที่หนึ่ง มีงานที่มอบหมายให้นักเรียนทำสองงานนะลูกนะ เราลองมาทดลองการส่งงานกันเลยนะคะ เราไปงานที่ครั้งที่หนึ่งค่ะ กดเข้าไปนะลูกนะ และไปที่ดูงานค่ะ ตรงนี้นะคะ เราซื้อให้นักเรียนถ่ายรูปแบบฝึกหัดหน้าที่ ห้าสิบ นะคะ แสดงว่าเด็กๆต้องทำกันเสร็จแล้วใช่ไหมคะ เด็กๆก็ถ่ายรูปหน้าที่ ห้าสิบ มาเลยนะคะ แล้ววิธีที่เราจะส่งให้เราซื้อนะลูกนะ ก็ไปที่สร้างหรือเพิ่มตรงนี้ค่ะ เครื่องหมายบวกตรงนี้นะลูกนะ เรากดเข้าไป แล้วก็มาที่ไฟล์ค่ะ แล้วก็ไปค้นหารูปภาพที่เราถ่ายไว้นะคะ อันนี้ของคุณครูก็จะเป็นรูปภาพหน้า ห้าสิบ ก็คือหน้านี้นะลูกนะ เรากดอัปโหลดค่ะ เราสามารถส่งได้ทีละหลายๆหน้านะคะ อย่างเช่นถ้าคุณครูเขาสั่งหน้า ห้าสิบ ถึงหน้า ห้าสิบเอ็ด ใช่ไหมคะ เราก็สามารถที่จะเพิ่มงานเข้าไปได้ค่ะ ก็กดเพิ่มนะคะ แล้วก็มาที่ไฟล์เหมือนเดิม แล้วก็กดค้นหารูปภาพเรานะคะ แล้วก็เพิ่มเข้าไปได้อีกค่ะค่ะ อันนี้ระบบเขาบอกว่าถ้าส่งไฟล์เรียบร้อยแล้วอย่าลืมกดส่งงานด้วยนะคะ เรากดส่งงานเลยค่ะ ส่งค่ะ เมื่อเรากดส่งงานเรียบร้อยนะคะ ตรงนี้งานของคุณจะขึ้นว่าส่งแล้วนะลูกนะ เรากลับมาที่หน้าเดิมกันก่อนค่ะ ถ้าหน้าห้องเรียนเราก็ไปกดที่ตรงคำว่าภาษาจีนตรงวิชาด้านซ้ายมือตรงนี้นะคะ กดก็กลับมาที่หน้าเดิมแล้วนะคะ เราไปที่หน้าชั้นเรียนกันก่อน แล้วไปดูอีกหนึ่งหัวข้อตรงดูงานของคุณตรงนี้นะคะนักเรียน เรากดเข้าไป ตรงนี้จะบอกเราทั้งหมดเลยว่าเรายังมีงานอะไรหรือเปล่าที่เรายังไม่ได้ทำนะคะ อย่างเช่นงานครั้งที่หนึ่งเราส่งไปแล้ว ระบบจะขึ้นว่าส่งงานแล้วนะคะ งานครั้งที่สองนะคะ เรายังไม่ได้ทำนะคะลูก เราเขียนว่ามอบหมายแล้วนะลูกนะ เราก็กดเข้าไปทำได้เลยนะลูกนะ ดูรายละเอียดนะคะ อ่า อันนี้เป็นทาง Google Form เรากดเข้าไปได้เลยค่ะ เมื่อเรากดเข้าไปแล้วนะคะ กรอกชื่อให้เรียบร้อยนะคะ ชื่อชั้นเลขที่ให้เรียบร้อยค่ะ อันนี้ ชื่อ เป็นชื่อจริงนามสกุลจริงนะคะ อันนี้คุณครูทดสอบให้ดูนะคะ คุณครู Ploy สดใส เลขที่เท่าไหร่เราใส่ไปนะลูกนะ ที่สี่สิบหก อ่า แล้วเราก็ทำแบบทดสอบเลยค่ะ อันนี้คุณครูสมมุตินะคะลูกค่ะ ตรงนี้เราจะกดส่งสำเนาคำตอบกลับมาได้เหมือนกันนะคะ เราจะได้เป็นการทบทวนนะลูกนะ ว่าเราทำถูกหรือทำผิดตรงไหน ส่งค่ะ และเราก็มาดูคะแนนนะ อ่า ได้สามเต็มห้านะคะ ตรงนี้ก็เสร็จสรรพเรียบร้อยนะลูกนะ เรากลับมาที่งานครั้งที่สองของเราเลย ในการกลับมาดูแท็บด้านบนนะคะ และกลับมาแล้วไปที่ห้องเรียนค่ะ และเรากลับมาดูงานของเราเหมือนเดิมนะคะ ในหัวข้อดูงานของคุณ จะเห็นว่าส่งแล้วทั้งสองงานนะคะ ตรงนี้เราก็สามารถที่จะตรวจสอบได้นะคะ ว่าในแต่ละวิชาเรายังเหลืองานอะไรที่ยังไม่ได้ส่งคุณครูอีกนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เรามาดูที่หัวข้อทางด้านซ้ายมือค่ะ งานที่มอบหมายแล้วนะคะ เราไม่มีแล้วเพราะเราทำงานไปหมดแล้วนะคะ งานที่ส่งคืนแล้วตรงนี้จะเป็นงานที่คุณครูตรวจแล้วและส่งกลับมาค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่าถ้าเกิดคุณครูส่งคะแนนกลับมาแล้วจะขึ้นหน้าตาเป็นยังไงค่ะ คุณครูตรวจกลับมาแล้วใช่ไหมคะ เรามาที่ส่งคืนค่ะลูก เราจะเห็นเลยนะคะว่ามีงานที่คุณครูตรวจกลับมาแล้วสองงานและมีคะแนนให้เราเห็นด้วยนะคะเด็กๆ ค่ะ ค่ะ ในการเข้าห้องเรียนนะคะ มาส่งงานมาดูเนื้อหา ก็จะอยู่ส่วนใหญ่จะอยู่ในหัวข้องานของชั้นเรียนนะคะเด็กๆ ตอนนี้นะคะเด็กๆก็รู้จักหน้าตาของห้องเรียนกันแล้วนะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะไปกดเข้าร่วมวิชาต่างๆที่คุณครูเชิญมากันให้ครบก่อนเลยนะคะ ไปที่เด็กๆก็มาที่ขีดสามขีดหรือเมนูหลักตรงนี้ค่ะ แล้วไปที่ชั้นเรียนค่ะลูก เรากดเข้าร่วมให้หมดนะคะที่คุณครูเชิญมาเลยค่ะ เรียบร้อยนะคะ คราวนี้เราก็จะไปอยู่ในห้องเรียนต่างๆของคุณครูกันแล้วค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เด็กๆก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับขั้นตอนการเข้า Google Classroom นะคะ แล้วก็หน้าตาของห้องเรียนของเราว่าจะส่งงานยังไง ดูเนื้อหาอย่างไรเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ ค่ะ ช่วงนี้นะคะ คุณครูก็อยากให้นักเรียนดูแลรักษาสุขภาพกันนะคะ ล้างมือบ่อยๆนะลูก ออกไปไหนก็ใส่แมสตลอดนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ